เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็สำหรับช่อง Corazun นะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็คิดว่าคลิปนี้คงเป็นคลิปที่มีคนเข้ามาดูน้อยไม่เป็นไรนะครับผม เพราะว่าถ้าใครที่เข้ามาดูเนี่ยแปลว่าติดตามกันมาจริงๆนะครับ แล้วก็มาร่วมเดินทางกันมาอย่างยาวนานนะครับ ผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่าปี สองพันยี่สิบสี่ นี่เจออะไรมาบ้างนะครับ แล้วก็มีอะไรที่เป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตผมเยอะมากเลยนั่นเองนะครับ เริ่มเล่าแบบไม่ต้องมีสคริปต์ไม่ต้องมีอะไรเลยนะครับ ผมนึกถึงอะไรก็เล่าเลยแล้วกันนะครับ หลายๆคนน่าจะติดตามผมมาจาก Killing Floor สอง นะครับ แล้วก็หลักๆ Naraka Bladepoint นะครับ ซึ่งต้นต้นปีเนี่ยผมก็มีทำคลิป Helldiver ไปบ้างด้วยนะครับผม โดยที่ Helldiver เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมชอบเล่นมากในปีนี้นะครับ และมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ผมได้ทำคลิป Short นะครับ มันจะมีช่วงหนึ่งที่ผมหายจาก Helldiver ไม่ใช่สิ ผมหายจาก Naraka ไปนานมากเลยนะครับผมจนเพื่อนๆหลายคนเนี่ยบอกว่าเลิกทำช่องไปแล้วหรอ หรือแม้กระทั่งบางคนเนี่ยหาว่าช่องผมไม่มีแนวทางแล้วด้วยซ้ำนะครับ ประมาณว่าแบบไม่ไม่ทำคลิปสอน Naraka เหมือนแต่ก่อนทำไมไปทำคลิปนู้นคลิปนี้แบบผสมมั่วไปหมดเลยนะครับ จริงๆ ถ้าคุณสังเกตเนี่ยช่วงนั้นนะผมหนีไปทำคลิป Short มานั่นเองนะครับ ก็คือตอนแรกเนี่ยผมทำคลิป Helldiver มา และผมเนี่ยอยากจะทำคลิป Short เพื่อเป็นการโปรโมทคลิปตัวเองนะครับ ก็ประมาณว่าเราทำคลิป Helldiver มาแล้วปุ๊บ ผมก็ตัดแบบสั้นๆ แล้วก็ไปใส่ใน Helldiver อ่าเป็น Short นั่นเองนะครับผม เลยมีประมาณ สองสาม เดือนนะครับ ที่ผมหายไปไม่ได้ลงคลิปเลย เพราะว่าผมกำลังทำคลิป Short อยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งการทำคลิป Short เนี่ยก็เรียกได้ว่าได้รับผลตอบรับดีแบบมากเว่อร์ๆเลยนั่นเองนะครับ มันทำให้ผมแบบปกติผมลงคลิปไปจะได้ประมาณอ่าชั่วโมงแรกอาจจะแบบ ห้าสิบ วิวร้อยวิวนะครับ วันหนึ่งก็อาจจะแบบประมาณ ร้อยสองร้อย วิว แต่ว่าเวลาลงคลิป Short ไปเนี่ยแป๊บเดียวเป็นพันวิวเลยนั่นเองนะครับ ก็อย่างว่านะคลิป Short มันแบบเลื่อนไปก็เจอแล้ว หรือว่าบางทีเราเลื่อนผ่านไปก็นับวิวแล้ว แต่ว่าด้วยความที่คลิป Short เนี่ยมันเข้าถึงง่ายมากๆเลยนะครับ มันเลยทำให้คนมา subscribe ช่องเยอะมาก ผมจำได้ว่าตอนต้นปีนะครับผมผมมี sub อยู่ประมาณน่าจะประมาณ ห้าพัน หกพัน นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยเรามี sub สูงมากๆเลยนะครับผมตั้ง สองหมื่น กว่าแล้วนะครับ คือผมดีใจมากๆ ซึ่งหลักๆเนี่ยมันก็มาจากคลิปแนวคลิป Short ทั้งนั้นเลยนั่นเองนะครับผม คือตอนนั้นเนี่ยผมเลยตัดสินใจว่าจะโดดเข้าสู่วงการ Short นะครับ ก็คือผมไปทำคลิป Short Helldiver เยอะมากทำหลายคลิปนะครับผมซึ่งยอดวิวสูงสุดที่ทำได้เนี่ยก็หลัก เจ็ดหมื่น เลยทีเดียวนะครับในเวลาไม่นาน ซึ่งมันเป็นอะไรที่ผมรู้สึกแบบว้าวและดีใจกับมันมากๆ แต่ว่าการทำคลิป Short นะครับผมมันมีความท้าทายยิ่งกว่าการทำคลิปธรรมดามากๆเลยก็คือ คุณจะยัดข้อมูลยังไงภายในหนึ่งนาทีนะครับ ให้มันกระชับแล้วก็ สื่อความทุกวินาทีมีค่านะครับ และมันเลยทำให้ผมเนี่ย ติดนิสัยการตัดต่อจากคลิป short เข้ามาสู่คลิปธรรมดาด้วยนะครับ ก็สังเกตว่าในคลิปธรรมดาของผมเนี่ย มันได้รับอิทธิพลมาจากคลิป short เยอะเลยก็เลย แบบ เร็วขึ้น เนื้อหากระชับขึ้นในคลิปธรรมดาด้วยนะครับ ผมตามคลิป short ไปเลย ทีนี้อ่ะโอเค ตอนที่ผมไปทำคลิป short นะครับ การเดินทางของเราก็คือผมทำ Helldiver ในคลิป short นานมาก ซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่าหลายคนคิดว่าผมคงเลิกทำช่องไปแล้ว จริงๆไม่ใช่นะครับ ผมไปทำคลิป short อยู่ <laughs> และยอดวิวมันเยอะมากได้ subscribe เยอะมากนะครับ ทีนี้มาถึงจุดเปลี่ยนใหญ่และความรู้ใหม่อีกครั้งหนึ่งของช่องผมนะครับ ช่วงที่คิเมซุโนะยายบะจบซีซั่นนะครับ ไม่ได้ทิ้งเราไว้ในปราสาทไร้ขอบเขตที่แบบค้างเติ่งมากๆ แล้วก็เป็นเนื้อหาที่จบแบบ peak มากๆ แล้วก็ hype มากๆนะครับ ช่วงนั้นด้วยความที่ผมทนไม่ไหวเนี่ยผมก็เลยไปทำคลิปคิเมซุโนะยายบะเป็น short ดูบ้างนะครับผม ซึ่งผลที่ได้ก็คือ ตอนที่ทำคลิปคิเมซุโนะยายบะช่วงที่กระแสแรงๆนะครับ ผมได้ยอดวิวเยอะมากนะครับผมเป็นยอดวิวที่เยอะระดับอุบัติการณ์ที่ผมไม่เคยได้ในช่องนี้มาก่อนเลยนะครับ มีอยู่สองคลิปที่ไปถึงหลักล้านวิวเลยนะครับ short แล้วก็รองลงมาเนี่ยก็จะเป็นหลักแสนวิว หลายคลิปด้วยกัน แล้วก็มีหลักหมื่นวิว หรือหลักพันวิวนะครับ มันจึงทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่า เออหรือเราจะเอาดีด้าน short ดีว่า เพราะว่าทำ short แล้วรู้สึกว่ายอดวิวมันเยอะมาก แบบนี้นี่เราสามารถอยู่ได้เลยนะ อืม ก็คือเราทำ short ไปเนี่ย ยอดวิวเยอะอย่างเงี้ย เราสามารถอยู่ได้เลย ไม่ต้องมีสปอนเซอร์ก็ได้ ตอนนั้นผมคิดแบบนั้นนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าคลิปหลักล้านหลักแสนนะครับผมดึงดูด ชาว subscriber มาเยอะ มากๆ บางคลิปนะครับผมลงแค่คลิปเดียวเนี่ยมีคนกด sub หลัก ห้าร้อย หลักพันเลยก็มีนะครับผมมันจึงทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่า หรือ เราอาจจะเหมาะกับสาย short มากกว่า แต่ผมก็ไม่อยากทิ้งการ live stream แล้วไม่อยากทิ้งการทำคลิปนาฬกะคลิปสอนเล่นต่างๆนะครับ สุดท้ายผมก็ย้อนกลับมาทำและด้วยความที่ว่ากระแสของคิเมซุโนะยายบะหรือว่าดาบพิฆาตอสูรเนี่ยพอเวลามันจบไปแล้วผ่านไปสักเดือน สอง เดือนมันก็เริ่มซาลงนะครับ ผลที่ตามมาก็คือมันทำให้คลิป short ของผมเนี่ยยอดวิวน้อยลงด้วย แล้วก็จากเดิมที่เรามั่นใจว่าเรามีรายได้เยอะมากๆ อืม เราก็แบบมั่นใจเลยว่าอยู่ได้แน่นอน มันก็เลยทำให้ผมเนี่ยดิ่งลงเหวเลยนั่นเองนะครับ จากเดิมที่ยอดวิวเยอะมหาศาล ยอด sub เยอะมหาศาลนะครับ กลายเป็นว่า รายได้ที่ได้เนี่ย มันก็ลดลง ลดลงถึงขั้นที่แบบว่า จาก หน้ามือเป็นหลังตีนได้เลยดีกว่านะครับผม ก็คือจากแบบ อนาคตที่กำลังสวยงามนะครับผมก็กลับสู่ขอทานทันทีนั่นเองเลยนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าผมทำงานประจำมาประมาณ หก ปีนะครับ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากเครียด อืม มันจึงทำให้ผมเนี่ยสุดท้ายแล้วผมได้ลาออกจากงานประจำในช่วงกลางปีนี้นะครับ ด้วยความที่คลิปคิเมซุโนะเยบะเนี่ยมันบูมมากนะครับผมมันเลยทำให้ผมเนี่ยมั่นใจว่ารายได้ประมาณเนี้ยต่อวันเนี่ยผมสามารถอยู่ได้โดยไม่ต้องทำงานประจำนะครับ ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ผมคิดผิดที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้ เพราะว่าผมตัดสินใจลาออกจากงานมานะครับ ด้วยความคิดที่ว่าเดี๋ยวเราจะทำช่องแล้วก็ ทำอาชีพไรเดอร์เลี้ยงชีพไปด้วยนะครับ แต่ว่าณปัจจุบันตอนนี้นะครับผมมันก็แทบจะเอาตัวไม่รอดเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับ แต่ว่าผมจะไม่พูดถึงเรื่องตัวเองแล้วกันนะครับ ยังไงผมก็พอที่จะประคับประคองไปได้อยู่ โอเค หลังจากที่ผมทำคลิปคิเมซุโนะยายบะมามันบูมมากนะครับ จึงทำให้เราเนี่ยได้ subscribe มาหลักหมื่นครั้งแรกของช่องนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันก็ดีดขึ้นไปถึง สองหมื่น เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หรือถ้าพูดกันตรงๆเลยเนี่ย subscribe ที่ผมได้มาเนี่ยส่วนมากมาจากคลิป Short ซะส่วนใหญ่นะครับผม เพื่อนๆที่มาจาก Killing Floor และ Kimes อ่า Killing Floor และ อ่านารากะนะครับผมก็น่าจะไม่เยอะมาก แต่ก็เยอะระดับหนึ่งนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมนะครับ ซึ่งผมจะ อืมด้วยความที่ว่าผมมานั่งวิเคราะห์นู่นนี่นั่นนะครับ เออคลิปนี้ผมจะพูดติดอ่างแล้วก็มีพูดแบบผิดอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ขออนุญาตไม่ตัดออกนะครับผมเพราะว่าเป็นเหมือนคลิป พูดคุยกันจริง ๆ นะครับผมผมก็ขออภัยด้วยถ้ามันติดขัดหรือว่าติดอ่างนะครับ คือผมต้องขอบอกกับเพื่อนๆตรงนี้ก่อนนะครับว่า หลังๆมาที่ทำคลิป นารากะทำคลิป Helldiver หรือว่าคลิป Killing Floor น้อยลงนะครับ ต้องขออภัยด้วยจริง ๆ เลยนะครับ เพราะว่า คลิปเหล่านั้นมันใช้ทำวันหนึ่งอ่ะก็คือวันหนึ่งเต็มๆเลยนะครับผมคือถ้าผมจะทำคลิปแบบคลิปสอนคลิปอะไรเงี้ยยี่สิบนาทีสิบห้านาทีนะครับผมต้องบอกกันเลยว่าผมจะหมดเวลาไปวันวันหนึ่งเต็มๆเลยนั่นเองนะครับแต่ด้วยภาระหน้าที่ตอนนี้นะครับที่ผมบอกว่าผมออกจากงานประจำมาแล้วนะครับช่วงนั้นที่ผมยังทำงานประจำอยู่เนี่ยผมต้องทำทั้งงานประจำแล้วก็ทำคลิปเพื่อให้คุณผู้ชมนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ผมจะใช้ชีวิตเนี่ยแทบจะไม่มีเลยดีกว่า แต่ว่าตอนที่ผมออกมาจากงานประจำแล้วเนี่ยมันมีเวลาให้ผมทำคลิปมากขึ้นแต่มันก็ทำให้ผมรู้ว่าการทำช่องณตอนนี้ที่ผมอยู่ไปไม่มีสปอนเซอร์เลยผมอยู่ไม่ได้นะครับผมคือ ถ้า ผมยังทำคลิปนารากะหรือว่าทำคลิป Killing Floor หรือ Helldiver ที่พูดตรงๆว่ากระแสเกมหรือว่าฐานผู้ชมเริ่มน้อยลงทุกวันทุกวันนะครับผมอยู่ไม่ได้จริงๆครับผมคุณผู้ชมครับผมต้องขอโทษด้วยที่คลิปเหล่านี้อาจจะออกช้า แต่ว่าผมจะสัญญาว่าผมจะไม่ทิ้งมันไปนะครับผมแต่ผมต้องไปโฟกัสกับโปรเจกต์หลักก่อนที่มันจะทำให้ผมสามารถที่จะ เรียกว่าลืมตาอ้าปากได้นะครับก็คือ ผมว่าผมน่าจะมี ดวงกับการทำ Short มากกว่านะครับเพราะว่าการลงคลิป Short ของผมเนี่ยมันได้ยอดวิวค่อนข้างเยอะนะครับหรือว่าไม่แน่ผมอาจจะถนัดสาย Short มากกว่าก็เป็นได้นะครับ ผมมานั่งวิเคราะห์นะครับว่า เกมที่เป็นเกมกระแสเนี่ยยังไงก็เกิดไวกว่า แต่ถ้าหากว่าผมไปทำเกมกระแสโดยที่ผมหวังการเติบโต แต่ผมไม่ได้ชอบเล่นมันจริงๆ ผมก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะไม่จริงใจนะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมผมอาจจะเล่นแต่เกมที่ผมสนใจ อย่างเดียว มาทำคลิป นั่นก็อยู่ไม่ได้อีก อย่างถ้าหากว่าผมทำคลิปนาฬกะอย่างเดียวนะครับทำคุณภาพมาให้ดีที่สุดนั่งตัดต่อเป็นวันๆนะครับ สุดท้ายแล้วผมอยู่ไม่ได้จริง ๆ นะครับ เพราะว่า ยอดวิวมีค่อนข้างน้อยนะครับ มาเล่าให้ฟังนี้ไม่ได้ไม่ใช่ว่าผมน้อยใจหรืออะไรนะครับ ผม มีประสบการณ์ผมก็นำมาแชร์ต่อให้ฟัง ไม่ต้องเครียดนะครับ ผมไม่ต้องเป็นห่วงผม ผมยังอยู่ได้นะครับ แต่แค่ผมจะบอกว่าถ้าทำคลิปนาฬกะอย่างเดียวเนี่ย มันทำให้ช่องเติบโต ยากนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปเนี่ย ผมอาจจะขอเอาคลิปหลักนะครับ ผมคลิปหลักเนี่ยเป็นโปรเจกต์รองนะครับ ส่วนไลฟ์ก็มาตามโอกาส แต่ว่าคอนเทนต์หลักของช่องผมเนี่ยอาจจะโยกไปเป็นการทำ Short แทนนะครับ ซึ่งการทำ Short ของผมเนี่ยก็จะเน้นทำเกี่ยวกับข่าวสารเกม หรือคลิปอนิเมะอะไรแบบนี้นะครับผม เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ผมสนใจและผมรู้สึกว่าทำแล้วมันสนุกมากเลยนั่นเองนะครับผม ก็มาเล่าให้ฟังนะครับผมปลายปีนี้เนี่ยเรียกได้ว่า ลำบากมากๆนะครับผมรายได้ที่ได้เนี่ยไม่พอ <laughs> ไม่พอใช้กับ สิ่งที่ต้องใช้ไปในแต่ละวันนะครับ ก็ แต่ผมยังไม่ยอมแพ้นะครับผม ปีนี้เป็นปีที่ผมได้ subscribe เยอะที่สุดเท่าที่เคยทำช่องมาเลยนะครับ ก็คือเราขึ้นมาจาก ห้าหกพัน เป็นหลัก สองหมื่น กว่านะครับแบบขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่ตัดสินใจ กดปุ่มติดตามนั้นนะครับ จึงทำให้เราได้มาเจอกันนะครับ ขอบคุณมากๆเลยที่ให้ความสนใจนะครับ แล้วก็ ทุกคนที่คอมเมนต์มาว่าแบบ อยากให้ทำคลิปตอบ หรือขอคลิปนู้นคลิปนี้มานะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ผมนั่นเป็นสัญญาณที่บอกว่า ผม มีตัวตนแล้วก็คุณต้องการผมนะครับ ขอบคุณมากๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปเนาะว่าหลังจากนี้คอนเทนต์หลักของช่องอาจจะเป็น Short นะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมมีดวงกับการทำ Short นะครับ แต่ว่าคลิปธรรมดาเนี่ยอาจจะออกช้ากว่านะครับ แต่ก็ ไม่ทิ้งแน่นอนนะครับ ผมแต่อาจจะออกช้านั่นเองนะครับโอเคครับผมปีนี้ก็เป็นปีที่ค่อนข้างยากลำบากนะครับ ผมสำหรับผมและทุกๆคนนะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีด้วยนะครับ จากการท่องเที่ยวที่น้อยลง แล้วก็จาก ที่คุยๆกับเพื่อนแล้วก็ติดตามข่าวนะครับ ก็หวังว่าปีหน้า สองพันยี่สิบห้า นะครับ ผมจะเป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะครับ แล้วก็ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมโดดมาทำ Short เป็นหลักและขอให้ช่องเติบโตและผมสามารถอยู่ได้ด้วยลำแข้งตัวเองโดยที่ไม่ต้องทำงานรองก็คือการขับไรเดอร์นะครับ ก็ ขออวยพรให้ทุกคนโชคดีนะครับผมแล้วก็ ในปีหน้าได้ทำสิ่งที่ ต้องการจะทำให้เป็นจริงนะครับผมมาสู้ไปด้วยกันนะครับผมก็ มีความฝันว่า วันหนึ่งผมจะสามารถเป็นยูทูบเบอร์ได้โดยที่สามารถยืนบนลำแข้งตัวเองได้ทำคลิปและสามารถอยู่ได้และผมสัญญาว่าถ้าถึงเวลานั้นนะครับผมจะไลฟ์บ่อยๆผมจะลงคลิปบ่อยๆและผมจะตอบสนองความต้องการของทุกคน ถ้าผมสามารถอยู่ได้นะครับผมสมมติผมทำคลิปแล้วผมอยู่ได้แบบมีเงินที่ผมสามารถอยู่ได้ในแต่ละเดือนนะครับนั่นแหละถึงเวลานั้นนะครับผมสัญญาเลยว่าผมจะตอบสนองความต้องการของทุกคนให้ มากที่สุดดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้เลยนั่นเองนะครับขอบคุณจริงๆนะครับผมทุกคนที่ฟังมาจนถึงตอนนี้นะครับแน่นอนว่าคุณผู้ชมน่าจะเป็นแฟนตัวยงของช่องขอบคุณมากๆเลยนะครับและตอนนี้ใครมันมานั่งข้างๆผมวะเนี่ย <laughs> ขอบคุณทุกคนนะครับผมอีกครั้งหนึ่งที่ฟังมาตั้งแต่ต้นจนจบนะครับเราคือเพื่อนกันจริงๆเลยนะครับผมขอบคุณ YouTube ที่ทำให้เราได้เจอกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมแล้วก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขในช่วงปีใหม่นะครับขอบคุณมากๆเลยครับผมสวัสดีครับ